สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 275 เรื่องในใต้หล้าล้วนคือมีไม่มี ท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2568 กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขออโหสิกรรมต่อองค์เดิมของทุกท่าน ที่ผ่านมาการกระทำ พฤติกรรม เรื่องที่ทำไม่สมบูรณ์ มีความโลภโกรธหลง มีบางสิ่งที่เห็นแก่ตัว มีอคติลำเอียงมากมายไร้ขอบเขต คิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด เกิดปัจจัยกรรมสนอง จึงต้องสำนึกบาปและยอมรับผิด ไม่รับผิดก็ไม่อาจพ้นโทษ ไม่สำนึกบาปก็ไม่สามารถสลายกรรม พวกเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ผู้ร่วมบำเพ็ญทั้งหลาย โปรดฟังคำเตือนที่จริงใจของข้าพเจ้า ทุกสิ่งทั้งปวงที่พวกเราพบเจอ จำรูปลักษณ์ทั้งปวง จำเมล็ดพันธุ์ทั้งปวง เสียงและรูปลักษณ์ทั้งปวง รูปลักษณ์ท้องฟ้า รูปลักษณ์ผืนดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถี รูปลักษณ์เรื่องราว รูปลักษณ์สิ่งของ รูปลักษณ์นามรูปทั้งปวง เหล่านี้ทั้งหมดคือมีไม่มีแน่นอน เดิมทีมันคือมีไม่มี มันให้พวกเราจำเพื่อใช้ในขั้นตอนของชีวิต ถ้ารูปลักษณ์ที่กล่าวมาข้างต้นคือมี การเกิดตายของพวกเราก็ไม่สิ้นสุด ถ้าประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นความมี พวกเราก็จะมีโลงศพตลอดไป ตัดไม่ขาด หนอนกินตัดไม่ขาด น้ำเหลืองศพตัดไม่ขาด เพราะอะไร เพราะเธอจำรูปลักษณ์เหล่านั้นเป็นความมี รูปลักษณ์เหล่านี้ปรากฏออกมาจากหลักธรรมสากลไร้การเกิด เป็นรูปลักษณ์อินหยาง ธาตุห้า ให้พวกเราจำเพื่อใช้ ไม่มีใครสามารถเอาได้ แต่ว่าข้างในความว่างที่เก็บซ่อนไว้ พวกเราล้วนจำเป็นของฉัน มีหนึ่งของฉัน เขาก็จะมีของการเกิดตาย มีหนึ่งของฉัน เขาต้องเป็นของน้ำเหลืองศพ มีหนึ่งของฉัน เขาต้องเป็นของผลกรรมตอบสนอง สิ่งที่จำอยู่ในอัตตารับรู้ สภาวะที่จำเข้าไปเป็นอนันตชาติมากมายไร้ขอบเขต ทั้งจักรวาลใส่ไม่หมด มันมากเกินไป รูปลักษณ์เรื่องราว รูปลักษณ์สิ่งของ รูปลักษณ์นามรูปที่พวกเราจำเข้าไป ยังมีรูปลักษณ์ท้องฟ้า รูปลักษณ์ผืนดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถีที่พวกเราจำ รูปลักษณ์เหล่านี้ มันมีรูปลักษณ์จึงมีเกิดมีดับ มีปัจจัยเกิดปัจจัยดับ พวกเรามีการจำตลอด เหมือนดั่งการกระพริบตา ตากระพริบไม่หยุด สภาวะของความจำเสียงและรูปลักษณ์ แก่นแท้ภาวะดั้งเดิมของมันก็คือมีไม่มี มันให้พวกเราใช้เท่านั้น มันไม่ใช่ไม่มี มันคือแยบยลมี ก็จะไม่ทุกข์ ไม่กลุ้ม ไม่กังวล ไม่เสียใจ ถ้าเป็นความมี ก็จะมีปฏิปักษ์ต่อกัน มีสามเหลี่ยมหกแหลม เพราะอะไร เพราะความมีก่อเกิดการใช้ใจ ทำไมจึงมีใจ เพราะรูปลักษณ์ที่จำเข้ามาเป็นมี จึงเกิดใจ ยึดติดรูปลักษณ์เป็นของฉัน ใจก็ปรากฏทันที ก็จะมีบุญคุณความแค้น รักพยาบาท โกรธเกลียด คับแค้นใจ กลัดกลุ้ม กังวล ดังนั้นตาของพวกเรากระพริบเป็นอนันตชาติ ก็คือจำเสียงและรูปลักษณ์ ยกตัวอย่างเช่น สุนัข มันนอนหงอยเหงา ตามองกระพริบกระพริบ แล้วก็จำไม่หยุด จำเสียงและรูปลักษณ์ที่มันคิด ดูว่าเจ้าของจะเอาอาหารให้มันกินไหมนะ เวลามันดีใจ มันก็แกว่งหาง มันไม่ดีใจก็เห่า เพราะอะไร เพราะความจำอวิชชา มีสภาวะ ปรากฏรูปลักษณ์ของผลกรรมตอบสนองอย่างหนึ่ง พวกเราไม่เคยรู้ว่าพวกเราอยู่ข้างในความว่าง เกิดทำหน้าที่ ก็คือที่พวกเราจำเข้าไปอยู่ในความว่าง มีการทำงานของมันเอง ทุกคนล้วนอยู่ในความว่างเดียวกัน แค่สภาวะของความว่างไม่เหมือนกันเท่านั้น สิ่งที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง ถูกอกถูกใจไม่เหมือนกัน ถูกรสนิยมไม่เหมือนกัน มันคือมีไม่มี พวกเราเอามาฝัน จึงมีคำกล่าวว่าชีวิตเหมือนดั่งความฝัน พวกเรามาฝันสวย ฝันหวานกัน ฝันต้องตื่น เธอต้องกลับคืนสู่ที่ไหน ชีวิตคนเราอนันตชาติมาแล้ว ล้วนศึกษาการเกิด ไม่ได้ศึกษาการตาย ศึกษาเกี่ยวกับคุณภาพความเป็นอยู่ของชีวิต เช่น อาหารการกินดี ที่อยู่ดี มีเสื้อผ้าอย่างดี มีเงินทอง มีอำนาจ ศึกษาสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่เกิดดับ สิ่งที่เสียผุพังว่าง เกิดแก่เจ็บตายว่าง สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมดับว่าง เรื่องที่เป็นธรรมวิถีว่าง พวกเราล้วนศึกษาเรื่องเหล่านี้ เขาศึกษาแต่เกิดอย่างไรเท่านั้น เขาไม่สามารถศึกษาจะหลุดพ้นการตายอย่างไร เพราะอะไร เพราะเขาหาไม่เจอแหล่งต้นกำเนิด เขาหาไม่เจอตัวที่ทำหน้าที่อยู่ข้างในความว่าง เขาไม่รู้ข้างในความว่างของจิตญาณ ฟัง มอง คิด ทั้งหมดที่จำจากภายนอกเข้ามา จิตญาณเดิมของพวกเราแยกมาจากหลักธรรมสากลไร้การเกิด ที่มีความพร้อมด้วยความว่างไร้ขอบเขต ความมีไร้ขอบเขต อะไรเรียกว่าความว่างไร้ขอบเขต ว่างไม่มีภายนอก เล็กไม่มีภายใน เรียกว่าว่างไร้ขอบเขต ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ฟ้าดินมีเกิดดับ จิตญาณตนของพวกเราไม่มีเกิดดับ จิตญาณตนของพวกเราคือความว่างแท้ไร้ขอบเขต ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ แยบยลมีก็คือไม่มีที่ใดไม่มี ว่างแท้ก็คือไม่มีที่ใดไม่ว่าง มีความสมถะอย่างยิ่ง ยิ่งใหญ่มากๆ สามารถคลุมฟ้าดินจักรวาล สรรพธรรมวิถีคือรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยลในจิตญาณตนของพวกเรา แต่ว่าพวกเราถูกมันห่อหุ้มไว้ เพราะอะไร เพราะพวกเรามี พวกเรามอง ฟัง คิด พูด ทำ กิน ใช้ ทั้งหมดปรากฏออกมาจากอัตตารับรู้ข้างในความว่าง ไม่มีหนึ่งความมี ความมีไม่มีความนึกคิด มันอยู่ข้างในความว่าง พวกเราเผชิญกับรูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์นั้นไม่มีสักหนึ่งรูปลักษณ์เป็นความมี มันจะเป็นอย่างนั้นตลอดหรือ มันคือตรงกันข้ามแยบยล ไม่ใช่แน่นอนแยบยล รูปลักษณ์ที่อยู่ต่อหน้าพวกเราตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนเข้านอน รูปลักษณ์ที่พวกเราจำเข้าไป ล้วนคือตรงกันข้ามแยบยล เพราะว่าแน่นอนแยบยลนั้น เธอจำไม่ถึง เธอจะจำอย่างไร แน่นอนแยบยลมันอยู่ในความว่างแท้ พวกเราอยู่ในตรงกันข้ามแยบยล พวกเราก็ยึดติดตรงกันข้ามแยบยลว่าเป็นของฉัน มันเป็นแค่รูปลักษณ์ที่หลักธรรมสากลปรากฏออกมา เป็นธรรมวิถีให้พวกเราใช้เท่านั้นเอง ธรรมวิถีทั้งปวงมีไม่มี ความว่างทั้งปวงมีไม่มี ถ้าเป็นความมีก็จะแย่ ก็จะยึดติดรูปลักษณ์ ยึดติดธรรมวิถี ก็จะมีปฏิปักษ์ต่อกัน ก็จะมีสามเหลี่ยม มีความโลภโกรธหลง เกิดการต่อสู้ด้วยชั้นเชิงและกำลัง ด้วยเหตุนี้พวกเรายึดติดอยู่ข้างในแล้ว จะเอาออกยากมากๆ เพราะพวกเรายึดติดมากมายเข้าไปในข้างใน จะเอาออกอย่างไร ใช้มือเอาก็เอาไม่ได้ จำเป็นต้องมีไม่มีมาผัน เอามีไม่มีมาผัน เธอต้องสร้างกุศลสร้างคุณธรรม เธอต้องปฏิบัติจริง เธอต้องเข้าใจและซาบซึ้งมากๆ ถ้าเธอไม่เข้าใจไม่ซาบซึ้ง เธอจะผันได้อย่างไร ไม่เคยรับความทุกข์จะไปสัมผัสรู้แจ้งได้อย่างไร เธอราบรื่นไปทุกอย่าง เธอก็ราบรื่นตาย ในใต้หล้าไม่มีเรื่องโชคดีอย่างนี้ ราบรื่นไปเสียทุกอย่าง เพราะพวกเรามีกฎแห่งกรรม พวกเราล้วนหาเรื่องอยู่ในความมืด เช่น ความรัก จิตเห็นแก่ตัว เพราะเห็นแก่ตัวจึงมีความมืด ถ้าเป็นจิตส่วนรวมก็คือเปิดเผย จะมีความมืดได้อย่างไร เงินทองอยากมีเยอะๆ อำนาจอยากมีอำนาจใหญ่โต ไม่ได้ทางตรงก็เอาทางอ้อม ก็มีความมืด เช่น การเลือกตั้ง ส่วนมากก็พูดตัวเองดี ว่าคนอื่นไม่ดี ยังไม่เคยเห็นผู้สมัครคนไหนว่าตัวเองไม่ดี เพื่อให้ได้รูปลักษณ์ที่เราต้องการ รูปลักษณ์คือมีไม่มี พวกเราเอามาเป็นมี จึงต่อสู้กันอย่างร้ายกาจ อนันตกาลมาไม่มีใครสักคนเอาได้ เธอตั้งแต่เกิดจนบัดนี้ สิ่งที่เธอเห็น สิ่งที่เธอพูด สิ่งที่เธอคิดได้ การกระทำต่างๆทั้งปวง ล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง แต่พวกเราจำเข้ามาเป็นมี จึงเป็นปัญหาใหญ่ ธาตุแท้ของเสียงและรูปลักษณ์คือมีไม่มี เมื่อจำเข้ามาในอัตตารับรู้ ทำไมเป็นมี นี่เรียกว่าอวิชชา เรียกว่ามืดมน เรียกว่าผลกรรมตอบสนอง พวกเราอนันตชาติล้วนอยู่ในที่มืด ลับลับล่อล่อ ดังนั้นจิตใจต้องทุกข์ ล้วนเพราะแอบแอบซ่อนซ่อนลับลับล่อล่อ ไม่สามารถสง่างามเปิดเผย เพราะเพื่อเงินทอง อำนาจ เหล่านี้ให้เป็นธรรมชาติก็ได้แล้ว ไม่ต้องไปฝืนได้มา ไม่ตายก็ได้แล้ว มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขก็พอแล้ว ของพวกนั้นเธอฝืนได้มา เธอก็ไม่เคยได้ใช้ มันเป็นกิเลสที่อยู่ในใจเธอ ให้มันเป็นธรรมชาติ พวกเรามาฉุดช่วยเวไนย ฉันมีความสามารถ มีกำลังพอ มีความสามารถอะไรที่จะช่วยเวไนยสาดส่องแสงสว่าง พระวิสุทธิอาจารย์บอกกับพวกเรา พวกเราแสวงธรรมก็คือค้นเจอไข่มุกที่ใสแพรวพราว พวกเราหาเจอมุกที่ใสของจิตญาณส่องแสงแวววับ แต่ปรากฏว่าเธอมืดมน เธอจะไปปลดเวไนยได้อย่างไร เธอนำพาเวไนยสู่ที่มืด เธอไม่สามารถทำให้ฉันสว่างไสว ไม่สามารถทำให้ฉันรู้แจ้งหลุดพ้น ไม่สามารถทำให้ฉันมีความสุข ไม่ทุกข์ ไม่กัดกลุ่ม เธอทำให้ฉันทุกข์ กลุ้ม กังวล เสียใจ เช่นนี้พวกเราปฏิบัติอะไรกัน จุดเป้าหมายของพวกเราไม่ใช่มาหาอะไรที่เป็นของฉัน ใครเป็นของฉัน ทุกสิ่งอย่างในใต้หล้าล้วนคือมีไม่มี มีอะไรที่เป็นของเธอ น่าขำมาก ล้วนเป็นรูปลักษณ์ส่วนรวม ธรรมวิถีส่วนรวม หลักธรรมส่วนรวม แก่นแท้เดียวกัน รูปลักษณ์เป็นของส่วนรวม ธรรมวิถีเป็นของส่วนรวม หลักธรรมเป็นของส่วนรวม ถ้ามีเป็นของส่วนตัว ของส่วนตัวพวกเราก็ต่อสู้แย่งชิงกัน พวกเราก็ทำการค้าขายแล้ว พวกเรากลายเป็นพ่อค้า จะทำให้สร้างกฎแห่งกรรมได้ แค่ว่าเป็นของฉันก็มีกฎแห่งกรรมแล้ว มันคือมีไม่มี ที่ไหนเป็นของเธอ ดังนั้นพวกเราต้องระวัง ฟังคำเตือนของข้าพเจ้า สิ่งที่พวกเราเผชิญอยู่ ท่ามกลางดำรงชีวิตของพวกเรา ไม่มีหนึ่งรูปลักษณ์ หนึ่งธรรมวิถีเป็นความมีอยู่ ในใต้หล้าล้วนคือมีไม่มี แต่อนันตชาติมาพวกเราล้วนจำมี จึงเกิดปัญหา เกิดความมีมากมายในอัตตารับรู้อยู่ข้างใน เล่นเล่ห์เหลี่ยม ก่อกวน เกิดมารอยู่ภายใน ยึดมีก็คือจิตมารใจมาร ดังนั้นพวกเราบำเพ็ญธรรมต้องมีไม่มี มีไม่มีเรียกว่าแจ้งจิต แจ้งจิตเรียกว่าไร้จิต ไร้จิตเรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเรายังมีอยู่ ไม่สามารถปล่อยวางความมี ความมีนี้แน่นอนมันต้องเน่าเหม็นเสียผุพังว่าง เกิดแก่เจ็บตายว่าง ความมีอยู่ไหน เพราะฉะนั้นเธอต้องตีให้แตก ต้องเห็นให้ทะลุปรุโปร่ง เข้าใจหน้าตาดั้งเดิมของมัน กลับคืนสู่ลักษณะแท้จริง โฉมหน้าที่แท้จริงแต่เดิมที อันไหนเป็นความมี พูดสิ ปัจจัยสัมพันธ์ทั้งหมดของเธอ ญาติพี่น้องของเธอ ลูกๆของเธอ สามีภรรยาของเธอ พ่อแม่ของเธอ เหล่านี้ล้วนคือเหตุปัจจัยผลกรรมตอบสนองเท่านั้น เป็นรูปลักษณะของปัจจัย อยู่ในความทรงจำ ปรากฏออกมาเป็นปัจจัยกรรมสนองเท่านั้นเอง วันนี้ขอร่วมศึกษากับทุกท่านเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท โปรดยกโทษให้อภัยด้วย สำนึกคุณและขอบคุณทุกท่าน